โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวจีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บยี่สิบสองบาร์
ครับผมขอบคุณครับ
ไม่แก่ก็ไม่แก่ นะพี่หลวง พี่หลวง ไม่บาง จริงๆนะ เฮ้ยบังอาจ
ไปไป ไปดูเขาตีตัน
บังอาจ บังอาจนะ บังอาจบังอาจมีสีอะไรมาห้า
เออ
ไอลีหือ
เออ
อีสีอะไร
เกียวปืนเกียวปืน
โอ้เฮ้ยเฮ้ย
ไปเร็วรถมาไปดูเขาตีตัน
ตามเขาทันเหรอดูรถเราดิ
ทำไมไม่ว่างอ่ะ ว้าว
นะน้องนะ ทำไมเขาต้องหาว่าหนูเป็นบันด้วยอ่ะ
ไปกับเกลไง เป็นบันเหรอ
แค่แต่ว่าไอเลียไม่ได้ตายเหมือนเกลนะไอเลียแค่สลบนานเฉยๆ
เป็นอะไร
เฮ้ยแล้วทำเกลทำไมอ่ะ
พอแล้วพอแล้วอย่าต่อยเล่นในอู่เดี๋ยวเขาเดี๋ยวเขาปรับเดี๋ยวเขาปรับ
ทำไมไม่ว่างอ่ะทำงานข้างนอกหรอ
ไม่จะไปนั่งดูหนังแล้ว
โอ้ยเดี๋ยวไปไปดูไปดูก่อน
เราไปดูหนังข้างๆได้ไหม
วิ
อะไรนะ
เราไปดูหนังด้วยได้ไหม ไปนั่งดูหนังข้างๆได้ไหม
เราไม่ใช่เลียวอย่ามาเลยดีกว่า เราเลียวไม่พอว่ะโทษที
โอ้
ทำไมเขารู้หมดทุกคนแล้วล่ะเกล
โอ้ รู้ทุกทงเลยจีใครบ้างก็รู้จักพี่เดียวไปหมดเลย ต้อง เราว่าเราต้องแบบถอยห่างจากหนุ่มโดเดอร์ละ
ปลอมตัว
โอ้
มีกล่องไหมคะอายุไม่มีกล่อง
อายุทำทำไมเรียบร้อยแล้วค่ะ
อายุ อายุทำทำไม
เมื่อวานไม่
เขาไม่ดูป่ะ
ไม่รู้ไม่เออ ไม่ไม่ใช่ไม่อยู่เราไม่รู้ว่าเขาคนไหน
เอ้า
แล้วจำไม่ได้หรอ
บอกให้เข้ามาตรงนี้ดิ
มันมาแลกใช้ได้ไหมครับ
ได้หนูไม่เคยพูดนะจุนตาอะไรขาวๆ
อ๋อโอเคครับ
พูดนะ
ตัวด้วยนะคุณสั้นมีตรงตรงน้องหนูหนูน้องมวยน้องหนู อือ อือ อันนี้เราอยู่นี่แม่งโดนทำร้ายตลอดเลยว่ะ
เรือตำรวจแล้ว เอ็ม มันไปไหนดี
โอ้
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขนาดขับมอไซค์ยังมีตรงทรงเลย
ตอนรับ
รถมันก็คันมันก็คันใหญ่อยู่นะ
จริง เขาจะไปบวกกันที่ไหนนะเขาบอกว่าเขาจะเล่นกันที่ไหนดูว่าเขามีบ้านนะ
เอาเลือกเต็มแล้วนี่นา
ไม่เต็ม
เดี๋ยวเลือกเต็ม นี่น้องเตียนไหม
ไปนอนเตียง หมอหล่อมากจะไปหาหมอ
ห้องไหนอ่ะ
ผมสีขาว ไปฟังเสียงเขาสักหน่อย ไม่เคยฟังเสียงเขาเลย
เมื่อวานมีคนมาชวนเดียวไปดูแดงด้วย
ไอ้สบอน
เด็กแดงดี
ไม่แค่ใบหรอก
เดี๋ยวบอกว่า ห้าสิบเอ็ม จะไปเลย โอ้ย
โอ้ก้มกระดูกลั่นเลย
ข้างนอกอ่ะ
สวัสดีนะตูหมอ
สวัสดีค่ะ
มิเกลนอนเตียง
ใช่ไหมคะได้ค่ะ
มิ
มีนี้เหรอ
มิเกลมิเกล
ไอ้หนูทองเท้าลูกหนู
มากมิเกล
หน้าเดเหรอ
ใช่
ห้องถามโคตรนัว
เอานี่เกลนี่
ลุงเอาขึ้นให้หน่อยลุง
จำจำลุงได้ไหมที่พาเองไปที่มัลติเวิร์ส
ครับ
จำได้
หายมา
คราวที่แล้วที่ลุงให้ตังค์เองไว้สามแสนนะ
อ๋อ ลูกฮะ ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
หน้าแรงเขียวหน้าแรงเขียวไง
ไม่เห็นพี่เป็นไง
หน้าแรงเขียวไงที่ลุงให้ตังค์ไว้ใช้นะ
ลุงลุงไปติดตังค์น้องนู่นตั้งแต่เมื่อไหร่
ทำไมหนูหน้าแบบ
พูดไม่ซัดตั้งแต่เมื่อไหร่อะซั
ที่นู่นนะเอาคืนที่นี่นะ
พี่หายหรือยังพี่หมายถึงว่าพี่
ไม่รู้เองพูดอะไรลุงฟังไม่รู้เรื่อง
ลุงยืมเงินหนูที่นู่นน่ะหนูเอาคืนที่นี่ได้ไหม
ลุงยืมไปตอนไหนวะลุงจำไม่ได้นะ
โอ้ยลุงก็แก่แล้วความจำไม่ค่อยดีอย่างนี้น่ะ
หายไหมฮะ
เข้าใจแต่ว่าเอาคืนหนูมาก่อนงั้นหนูจะไปเผาบ้านลุงนะ
โอเคแล้วนึง
เองรู้ไหมลุงมาเลยลุงว่ายังไม่มีบ้านอยู่เลยลูกเลย
โห
อ๋อมิเกลสวยแล้ว
ใช่ มาทำอะไรลูกนอนเตียงไหม
มานอนนะ
เอานอนแล้วมาก็นอนซะหน่อยนะ
มีคนบอกว่ามีหมอหล่อๆด้วย
ตาอีกแล้วลุงเนี่ยเบื่อเสน่ห์ของลุงจริง
เอฟถุงมือ
ไม่ใช่ลุง
อุ้ย
เขาบอกผมขาวๆอ่ะ
ผมขาวๆนุ่นหรือเปล่า
ผมขาวมันก็ต้องเป็นลุง
อันนั้นมันงอก
อือหือ
อันนั้นมันไม่ใช่ผมนะลุงมันงอก
เบื่อจริงมีแต่ผู้หญิงมาจีบเนี่ย
ลุงนี่ผู้หญิงไม่ขาสายอะไรก็ได้
อันนี้คนไหนอ่ะ อันนี้คนไหนอ่ะ
อันนี้ว่าเสื้อเสื้อชุดขาวชุดขาว
ขาวคนนี้เหรอลุงนี่นะ
โน่นโน่นโน่นฝั่งโน้นโน่นโน่นโน่นฝั่งโน้นหัวขาว ฝั่งโน้นหัวขาวป้าแป้ง
หนูมองหน้าเขาแต่ไม่รู้
นี่นี่มามามาตาม
พี่ลงเตียงหน่อย
เฮ้ยตรงเนี้ยถอดถุงมือให้หมด
นี่นี่น้อง
โดนด่าแก
ชื่อนี้
ขอดู
นอนเตียงเหรอครับ
เขาก็เลยเรียกไป
ขอดูหน้าซักๆดิ
เออเนี่ย
สวัสดีครับถอดถอดหน้าได้ไหมเอ้ยถอดอะไรวะถอดรองเท้าได้ไหมครับ
ถอดรองเท้า ถอดหน้า
คุณหมอนั่นแหละถอด
เอาผมยังไม่หาย
คุณหมอก็ถอดด้วยนะเดี๋ยวหนูถอด
ถอดอะไรก่อน
ถอดหน้ากาก
อ๋อโอเค
หามา
ผมหาย
รองเท้าที่พี่ใส่เนี่ยมันเป็นรองเท้าแกงป่ะแอน
ใช่ไหมใช่หัวขาวคนนี้ไหม
ไม่
ที่เราต้องที่เราตามหา
คือพี่เปลี่ยนสีไม่ได้เว้ยพี่นึกว่าเป็นรองเท้าแกง
ใช่ไหมหัวหัวขาวคนนี้ใช่ไหม
ใช่หรอผมหรอ
ใหม่เหรอ
เราไปทำอะไรผิด
ผมทำอะไรผิดผมไม่เคยทำอะไรนะครับ
จบจากประเทศใดมา
ยังไม่หายเลยครับ
คุณหมอก็ไม่หายเหมือนกันน่ะ
ผมพ่อมันน่าจะเป็น
น่าจะไม่หายแล้วแหละ
เอา
ไม่หายหนูอยากดูว่าหมอซักซักอ่ะ
พี่ถ่ายรูปลงทวิตให้เขาดูก็ได้
ผมทำอะไรผิดหรือเปล่า
ถอดถอดเกิบได้ไหมคะพี่สาว
เห็นครับได้ข่าวเรื่องลือนามมาว่าแบบ
เดี๋ยวผมถอดให้เอ้ยถอด
แบบน่ารัก
โอ้ my god
น่ารักอะไรอย่างเงี้ย
จริงเหรอครับไม่ไม่อาจจะน่ารักก็ได้นะลองดู
แต่ดูจากการที่หนูคุยกับหมอก็น่ารักจริงๆนะนี่ขนาดแบบ
ไม่น่ารักนะคะเห็นไหมในรูป
โอ้โหแม่ป่าเริ่มมันหนูเลยอ่ะ
ใช่ไหมครับเอาลิปสติกแม่มาเล่นครับ
ชิบหายแล้วหน้าเหมือน
เออทรงบัง
หน้าเหมือนหนูเลย
เออบัง
แม่ปาก
เกลกางเกงในกางเกงในออกหันไปทางเขา
ปากสีชมพูแต้มแต้มขาวมึงหนูเลยอ่ะ
ใช่ไหมล่ะครับ แต่ว่าพี่ไม่เห็นหน้าเราเลย
เออ บังดิ
ลง
แอนเลิกบังนี่เอง
เดี๋ยวหนูถ่ายให้นะนะคนที่สวยที่สุดในวอล์กซิตี้
เอาหรอ
จริงหรือเปล่าไหนดูหน่อย
เอาเห็นแล้วองบางยินดีต้อนรับ
หายแล้วใช่ไหมครับ ใช่ครับ เท่าไหร่ครับ
นี่นะเห็นไหม
ครับ น่ารักจริงด้วย
เบื่อคนบังวะว่าปะ
บอกว่าหนูน่ารักด้วยอ่ะ ไอ้ลีคนนี้จริงเหรอ เขามีแฟนแล้วหรือเปล่า
ถามเขาที่ว่าเขามีหรือยัง
อ๋อคุณหมอมีหรือยัง
กระซิบซะดังเลย
มีอะไรครับ
มีแบบ หวังจงหวังใจอะไรเงี้ย
ไม่มีเลยครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แน่ใจ
แน่แน่ใจครับ
มั่วหรือเปล่า
ไม่มั่วครับ ถามคนทั้งโรงพยาบาลได้เลยครับ
ทำยังโรงพยาบาลได้เลยแล้วคุณหมอชื่ออะไรนะ
ต้องโพสต์ทวิตทำเลย
ชื่อเจ้าเมืองครับ
เจ้าเมือง
ใช่ครับ เจ้าเมือง
เอ้ยเอ้ยแปลกๆนะ
แล้วแล้วหนูชื่ออะไรครับ
อันนี้เจ้าเมืองมัน
ห้าห้าสองหนึ่งห้านมครับ
คิดอยู่อะคู่กับอะไรอะ
เจ้าขุนทองปะ
เป็นนกแล้ว
เขาน่าจะลืม
เออหนู หนูชื่อเจ้าขุนทองน่ะ
เจ้าคุณ
คล้องกับเพื่อนหนูเลยอะ
อ๋อ ชื่อ ชื่อเจ้าเจ้าขุนทองเหรอครับ
ใช่นะ
เจ้า อ๋อครับผมเจ้าขุนทอง
ดีแล้วใช่ไหม
ทำไมหน้าเราไม่หายกันสักที
มันมันไม่เหมาะหรอ
มา
อ๋อมองแมง มองแมง
คุณหมอนะพอจะว่างไปนั่งรถเล่นกันหนูไหมอ่ะ
ตอนนี้หมอทำงานอยู่อะเด็กครับ
แล้วทำยังไงหมอถึงไม่ต้องทำงานอะนะ
เลี้ยงหมอ
ได้นะ
โอ้ย
เพื่อนหนูมีตังค์ตั้งเท่าไหร่แล้วนะตอนนี้เท่าไหร่แล้ว
อันนี้เออ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เอ็ม
หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า เอ็ม
โอ้โห
โอ้ย
เกล
รวย รวยญาติ
สู้ว่าผมไม่ได้
สามสิบดกไม่ใช่เหรอ
เออทำงานมาสองวันไง
อ๋อโอเคทำงานสองวันได้ได้ได้เป็นปัน เอ็ม
ก็สามทุ่มอะครับถึงจะไปได้
สามทุ่มมังเกล
โอเคเดี๋ยวสามทุ่มเรานัดกันนะที่ร้านเดิม
ร้านไหนอะ
ร้านร้านไหนครับ
ร้านเดิมไง
ร้านร้านป้าแต๋วเหรอครับ
ร้านป้าแต๋วอ่ะ
อ๋อได้สามทุ่มผมไปรอ
กินกะเพราเหรอ
ป้าแต๋ว
เกลบอกเกลต้องบอกร้านอื่น
เออเจอกัน
มีคนนัดแล้ว
เซรับให้ครับ
ร้านป้าจุ๊บ
ร้านป้าจุกนะ
ร้านป้าจุ๊บเหรอครับมันอยู่ตรงไหน
ขายอะไรอ่ะ
ขายผลไม้
ขายผลไม้ ขายอะไรผลไม้อะไร
โอเตงโมไซโด
แตงโม ไซโดโหหิ้ว
อ๋อโอเคครับ
ปวดหัวเลย
ร้านร้านร้านป้าร้านอะไรนะครับร้านป้าจุ๊บเหรอ
ร้านป้าจุก
ร้านป้าจุ๊บขายแตงโมใช่ไหม
ใช่นะ
ได้ครับถ้าผมไปถูกนะสามทุ่มเจอกันครับ
อย่าลืมล่ะนัดของเรา
ได้ครับ
อันนี้ติด
เอ่อชื่ออะไรนะครับเจ้าขุนทองใช่ไหมครับ
ใช่นะ
ครับไปพบกันครับ
ไอเอาเอาตังค์ให้พี่เดซี่ฮะเอาเบอร์ไว้ด้วยดังจะติดต่อดังในได้
เออว่ะเบอร์เออเอ้ยหนูขอเบอร์ติดต่อไว้หน่อยนะแม่นะ
ดาวไม่ดาวต้องให้พี่เขาของเกลดิ
เออพี่ไม่พี่ไม่เดาเบอร์หนูไว้หน่อยนะ
ได้ครับเบอร์เบอร์หนูเบอร์อะไรครับ
เดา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 นะ
เก้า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 สี่ตัวเหรอครับ
ใช่พี่ทันหนูมาด้วยนะ
ได้ครับสรุปว่าหนูชื่อเจ้าขุนทองจริงเหรอครับ
เจ้าขุนทองนะ หนูชื่อเจ้าขุนทองนามสกุลร้องฮู้ เจ้าขุนทองร้องฮู้
ครับผม
เจ็ดหกเจ็ดแปดศูนย์นมครับ ออกแบบเพิ่ม
แป๊บนึงแป๊บ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละอีกนิดเดียวอีกนิดนึง อ่ะเต็มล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 ะ
คืนนี้เจอกันสามทุ่มร้านป้าจุ๊บขายผลไม้
ได้ครับ ผมไม่เสร็จไปแล้วครับ
เขาเขาให้กำลังใจเขาดีที่เขาจะไปช่วยประชาชนมา
เจ้า
แก้ว
เฮ้ยนั่นดิตอนสามทุ่มผมไม่รู้จะไปได้ไหมเขามีตีกันนะครับผมลืมเลย
ตีกับใครอะนะ
ให้เขาไปช่วย
ไปช่วยครับ
ไปช่วยใครอะ
เอาเลยก็ได้ครับเอาเลยก็ได้เอาเลย
ไปช่วยประชาชนครับ
อืม ไปช่วยภาษาทรงไม่ว่าเลยนะ
น่าน่าจะไม่ว่างครับ
ไม่รู้
เออ ไทเกอร์ไปไหม
ศูนย์เหรอ
ไม่รู้
ได้ครับเดี๋ยวผมยืนให้ ได้
ได้ยืนศูนย์ได้เป็นเบอร์หก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมทำงานก่อน
ว่าจะพักซะหน่อยวันนี้
เดี๋ยวเขาใจชีวิต
โอเคครับพี่
สำคัญที่สุดนะ
ครับไปพบกันครับ
ทำทำงานตั้ง
เดี๋ยวไทเกอร์ยืนศูนย์เบอร์หกให้ครับ
ผมขอบคุณครับ เจ้าเมืองยืนวอเก้าครับ
โอเค ไปแดนจมดอนไปเดาตังค์ให้พี่เดซี่แป๊บนึง
ไหน
เกล
โอ้ยมันดังดันขอดังหน่อยดิ
จะแม่
ขอดันหน่อย นะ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 
ขอด้วยขอด้วย
ขอดังหน่อยนะ
กูทักทำไมวะเนี่ย
เอ้า ไปไหนแล้วอ่ะ
ไง เกลอยู่นี่
ดัน
เอ้ยมิเกล
หวัดดีนะพี่แดงแดง
สวัสดีครับทำอะไร
หมอชื่ออะไรนะ
พี่แดงแดง
อะไรนะมิเกล
เลยค่าขนม
ไปไล่เคสแล้วนะ
ไปแล้วเหรอ
ดูขอสี
ใช่
หมอครับหมอชื่ออะไรอะ
หมอหมอชื่อเรมเรมครับ
หมอ
อ๋อลืมเปิดเงา
ใครอ่ะ ใครพูดวะ
เลิกยิงนี่เขาจะได้เห็นสักทีนึง
อิงคืออะไรอ่ะ
เอาพิง
อ๋อคนนี้พูดเหรอ ใครอ่ะ
หนูขอตังค์กินขนมหน่อย
มันชื่อเด็กตะแบ
นะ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 
เอาให้ลีด้วย
พี่แดงแดงหนูขอตังค์กินขนมหน่อยนะ
กระเป๋าอะไรนะ
น่ารักที่สุด
กระเป๋าหนึ่งสี่เจ็ดครับ
จะบอกว่า
หนูขอ
หนึ่งสี่เจ็ดนับ
นี่ คนที่เขาน่ารักต้องเป็นอย่างนี้
ไม่น่านับนะพี่ ไม่น่านับ
พี่พี่เรมทำงานอาทิตย์หนึ่งได้แค่แบบยังไม่ถึงเจ็ดหมื่น
หนึ่งสี่เจ็ดนะ
ขอให้ร่ำให้รวยให้ใหญ่ให้ยาวนะนะ
ฮะ
ลุงตันวัน
อะไรอ่ะ
วันเอ้ยไอหลานเลิฟของป้า
แขนใหญ่
ของลุง
โอเคโอเคโอเค
ไอหลานเลิฟทำอะไรอ่ะ
แล้วพี่ดังๆอ่ะ
อะไรนะ
ตันหนูอ่ะ
เปล่าเปล่า
ตันหนูอ่ะหนูถอดชี
ถามไม่เฉยไม่มีตังค์
หนูถอดชี
มิเกลมิเกลเดี๋ยวก่อนนะมิเกลมีแกงหรือเปล่าอ่ะ
หนูไม่มีหนูเป็นประชาชน
โอเค
เอามาให้หนูให้หมดเลย
ขอตังค์ใครอ่ะ
เป็นประชาชนให้ได้นะ ให้อีกก็ได้นะพี่แรง
ได้เดี๋ยวไว้อาทิตย์หน้าค่อยมาเอาใหม่โอเคไหม
ๆโดเดนะ อาทิตย์หน้าห้าหมื่นนะ
ห้าหมื่นเลยเหรอ
เลขเลขเลข
หนูขอชีนะ มาดูซิว่าพี่กัปตันรักหนูเท่าไหร่
ว้าวมาให้ได้เกียวคนเดียวอันนี้มาเลยสามหนึ่งแปด
คนละครึ่งเลยคนละครึ่ง
ไปดีกว่า
มันไม่ได้หนู
ให้ดีด้วยสิ ให้ดีด้วย
ไม่รักรักไม่เท่ากันแล้วแค่นั้นแหละ
เวลาเด็ดขออ่ะนานๆทีจะโตอ่ะให้ดีด้วย
พี่จดอยู่พี่จดอยู่
มาเร็ว
สี่ศูนย์สามสามหนึ่ง
สามหนึ่งแปด
มึงเคยอะไรกูไอเด็กกับแบะกูถามหน่อยสิ
สามหนึ่งแปด
ให้ความรักไง ความเอาใจใส่ความเป็นห่วงดูห่างๆ
แต่ก็ตักตลอดว้า ขอบคุณ
ขอบคุณ
เกลนะแก่เกลนะแก่เกล ถอดเท้าหน่อยถอดเท้าหน่อยถอดเท้าหน่อย
ไอเกียวต้องไอเกียววันนี้ต้องเอาตังค์ไปให้พี่เดซี่ตรงแลน
เออ
เอาไป
รอตั้งนาน
แก
ตีบูเจแดงไง
ตรงใจแดง
แดงแดง
ไม่ทำไมแต่งตัวไอ้นี่เนี่ย ฮะ
เนี่ยเกียวไม่ได้ใช้เงินแดงเนี่ยถามเกียวเกียวขายไหมนี่
เออขายไหมเอาตีบูเจแดง
ขาย
มา
ซื้อดับเดลดิ
เอาเท่าไหร่บอกมา
เอาห้าหมื่น
ห้าหมื่นได้
ห้าหมื่นพอ ไปเอาที่ไหนไปเอาที่ไหน
เอาที่ห้อง
เดมเบล
ไปใครจะไปก็ไปนะห้องรกขนาดนั้น
เอาป่านดีเคยมาแล้วเหรอฮะ
เออไม่เคยอะเห็นแต่ภาพไม่อยากเข้าแล้วอะ
เอาป่านดีนะ
นี่ไปเหรอเอาเอารถคันนี้ไปเหรอ รถคันนี้ไปเหรอ
ห้องรกอะเพราะว่าอ้วน
เจ้าเลเบล
เออเจอสองจุดศูนย์นะ รีบรีบแว้นมาร
ถมันแรงรถมันแรงรถมันแรงนิดหน่อย
เกลใส่หมวกกันน็อกด้วย